ปันสื่อการสอนครูเอกชัยสวัสดีครับวันนี้นะครับผมนำ บทเรียน CAI คอมพิวเตอร์ช่วยสอน วิชาดนตรี มาแบ่งปันนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลด ได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้บนคลิปวิดีโอนะครับ นี้เรานะครับมาดูวิธีการแก้ไขนะครับวิธีการนำไปใช้ ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับเมื่อเราเข้ามาหน้าสไลด์แรกนะครับเราก็ ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับลงชื่อใคร ก็ได้นะครับตรงนี้เมื่อนักเรียนเข้ามาใช้ก็พิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปนะครับกดตกลงมาครับ ก็จะมาหน้า ยินดีต้อนรับครับเราก็กด เข้าสู่บทเรียนได้เลย เมื่อมาอยู่ สไลด์นี้นะครับจะเป็นหน้าหลักนะครับผมมีเมนูหน้าหลัก ซึ่งจะบอกถึงนะครับในส่วนของปุ่มต่างๆถ้าเรากดปุ่มวัตถุประสงค์นะครับก็จะลิงก์ไปวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์สู่ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดนะครับตรงนี้สามารถ แก้ไขไฟล์นะครับได้นะครับผม เรากดมาหน้าหลักนะครับ หรือจะมาที่แนะนำการใช้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำการใช้สื่อ CAI นะครับตรงนี้ กลับมาหน้าหลักครับหรือว่าจะมาที่ ผู้จัดทำตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนข้อความได้นะครับเปลี่ยนรูปได้นะครับ หรือว่าจะ หรือจะมาที่เนื้อหาตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เขียนเนื้อหาลงไปได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวชี้วัด เปลี่ยนได้นะครับตรงนี้นะครับ เราก็กลับมาหน้าหลักครับ ทีนี้นะครับเรามาเริ่มนะครับแบบทดสอบอาจจะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับหรือว่าแบบทดสอบหลังเรียนนะครับสามารถที่จะ ปรับ ข้อสอบได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับมาแบบทดสอบครับ นะครับในข้อหนึ่งนะครับนี่ผมเขียนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการนะครับเปลี่ยน ตัวช้อยเลือกตัวนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนข้อความนะครับเปลี่ยนคำถามนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะ ทำเป็นสีเหลืองไว้นะครับแต่ว่านำไปใช้จริงๆเราค่อยเป็นแก้ฟอนต์เป็นสีดำนะครับ นี้ผมจะ กาไปเลยนะครับผมอยากกาไปเลย สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความได้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนข้อสอบใน โปรแกรม PowerPoint นะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ คากาถูกไปก่อนนะครับ ตามที่ผมทำเป็นสีส้มๆไว้นะครับ ข้อ8นะครับ ข้อ9ข้อ10นะครับ คะแนนที่ได้นะครับ แสดงว่าถูกทุกข้อนะครับถูกทุกข้อก็ได้10คะแนนนะครับ นี้เรามาดูในส่วนของเกมนะครับ เกมก็จะเป็นแบบอัตนัยนะครับกดเกมนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นเกม อันนี้เป็นการเติมคำนะครับ เติมคำดูภาพแล้วเติมคำเราสามารถนำภาพอื่นแล้วก็นำมาใส่ไว้แล้วก็ เปลี่ยนคำตอบนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนนะครับ นี้พอนักเรียนเห็นนะครับรูปภาพนะครับอันนี้ นะครับเป็นของวงใหญ่นะครับ เมื่อนักเรียน ตอบถูกนะครับ ก็จะได้ไปเล่นข้อต่อไปนะครับ กด next level นะครับ ถูกต้อง ต่อไปนะครับ เครื่องดนตรีนะครับที่เห็นคืออะไร นะครับ ผมก็จะตอบจะเคนะครับ next level นะครับถูกต้องครับ อันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนดูรูปภาพนะครับ ก็ ไอ้ตอบว่าเครื่องดนตรีที่เห็นในภาพคืออะไรนะครับ จอสามสาย next level ครับถูกนะครับ แต่ถ้านักเรียน ตอบผิดนะครับเรียนตอบผิดอย่างเช่นในภาพเป็นกลองแขก ถ้านักเรียนตอบว่าโทนนะครับ โทนนะครับแล้วก็กด next level นะครับ ก็บอก no นะครับ try again ก็คือไม่ถูกนะครับ เราจะต้องมาเปลี่ยนคำตอบ ให้ถูกนะครับอันนี้ตอบเป็นกลองแขกนะครับ กด next level ครับ ถูกต้อง ต่อไปนะครับในภาพคือเครื่องดนตรีอะไรนะครับ อันนี้เป็นระ หน้าทุ้ม กด next level ครับ ถูกต้องนะครับ นะครับ เก่งมากครับแล้วก็ ออกมากลับสู่หน้าหลักครับหรือว่าจะออกจากโปรแกรมก็ได้ นะครับ ถ้าออกก็กดยืนยันนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ออกนะครับ ผมก็กลับมาหน้าหลักก่อน นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ วิธีการแก้ไขไฟล์นะครับผม วิธีการแก้ไขไฟล์ในหน้า ในตัวโปรแกรม PowerPoint นะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเราอยากจะเปลี่ยน ข้อสอบนะครับเราก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความใส่ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยน ตัวช้อยนะครับ ไม่อยากให้กอไก่ถูกนะครับเราอยากให้กอควายถูกนะครับเราก็แก้มา ข้อที่ถูกเราก็ทำให้ผิดเสียนะครับโดยที่เรามา คลิกที่กอไก่นะครับข้อนี้ถูกอยู่นะเราอยากให้ผิดนะครับแล้วก็อยากให้กอควายถูกเราก็มาคลิกที่กอไก่นะครับแล้วก็ไปที่ การกระทำนะครับนี่ข้อนี้ถูกอยู่นะครับ เป็น correct อยู่นะครับเป็น correct อยู่ เราแค่มาเปลี่ยนเป็น วงด้วยนะครับนี่ให้เปลี่ยนเป็นวงใช่แล้วก็ตกลงครับ แล้วก็มาเปลี่ยนกอควายเป็น correct นะครับ มาที่ แทรกแล้วก็การกระทำนะครับเลือกเป็นอันนี้ตัวนี้ผิดอยู่มาเลือกเป็น correct นะครับcorrect นะ ก็กดตกลงนะครับทีนี้ กอควายก็จะเป็นข้อที่ถูกนะครับแต่อย่าลืมนะครับเปลี่ยน ข้อความนะครับ เปลี่ยนช้อยด้วย ตรงนี้ก็มาเลือกเป็น ฟอนต์สีดำเสียนะครับให้เหมือนกับคนอื่นนะครับแค่นี้ครับนี่ก็คือการ เปลี่ยนนะครับว่า อยากให้ตัวเลือกไหนถูกนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ในส่วนของ เกมนะตรงนี้นะครับ ในส่วนของเกมนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนรูปภาพแล้วก็นำภาพอื่นมาใส่ ทีนี้นะครับ นี่คือนะครับของทีนี้ผมก็จะใส่คำตอบ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องอยู่ตรงนี้นะครับอยู่บนสไลด์นี้นะครับผมนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เมื่อนักเรียนมาตอบตรงนี้นะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้ตรงกับคำตอบที่ครูตั้งไว้บนสไลด์นี้นะครับ ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับฉะนั้นเมื่อคุณครูเปลี่ยนรูป อะไรลงไปนะครับหรือว่าเครื่องดนตรีที่ไหนลงไปแทนที่กองวงใหญ่นะครับ ก็จะต้อง ตั้งนะครับคำตอบนี้นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อนักเรียนมาตอบตรงนี้ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงกับที่ครูตั้งไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นคำตอบที่ตรงกันและก็ถูกต้องครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขในส่วนของอัตนัยนะครับผม ในส่วนของตรงอื่นนะครับตรงอื่นก็ แก้ไขได้หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับแก้ข้อความได้ แก้เนื้อหาได้นะครับ นะครับ บทเรียน Cai คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ วิชาดนตรีนะครับ ถ้าหากว่าคุณครูนำโหลดไปใช้แล้วนะครับ ติดขัดยังไงนะครับผม สามารถที่จะ เขียนไว้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าส่งข้อความมาสอบถามได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ